แค่เขียนคอมเมนต์ว่าสาธุดังๆก็รับตังค์ทั่วหน้า สาธุอีกคราชีวาสดใส สาธุอีกครั้ง โรคภัยมลายหายไป สาธุอีกครั้งกายใจแข็งแรง นะครับ ก็วันนี้ ขอบคุณมากสำหรับการส่งลายมือมา การกดติดตามแล้วก็รวมทั้งกดหัวใจให้กำลังใจท่านก็จะได้รับพลังใจด้วยเช่นกันจากมหาเทพทำนาย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆสำหรับท่านที่ส่งลายมือมาในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการส่งทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ขอทำนายนะครับเลย เห็นชัดๆเลยนะครับ คือเส้นอันนี้ เส้นปาฏิหาริย์ครับ อัศจรรย์ใจเหลือเกิน ปาฏิหาริย์เหลือเกิน สิ่งที่ไม่เคยไม่เคยพบไม่เคยเห็นท่านจะได้พบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเรื่องของเรื่องของรางสังหรณ์ของท่าน จะดีหรือจะร้ายจงเชื่อในรางสังหรณ์ของท่านก่อน และท่านจะพบกับสิ่งนั้น แต่บอกไว้ก่อนว่าเพจนี้ พบแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะฉะนั้นขอทำนายว่าไอ้สิ่งที่ท่านไม่เคยพบไม่เคยเห็นนั่นก็คือ เป็นเรื่องราวที่ดีๆ เป็นสิ่งที่ดีๆ เป็นคนที่ดีๆ เป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินแบบมันทำให้ตาลุกวาวได้เลยคือเส้นนี้ ชัดมากอีกเส้นหนึ่งคือเส้นคู่ขนาน เส้นคู่ขนานมาปั๊บแล้วก็พุ่งไปสู่เส้นวาสนา แสดงว่า มีมิตรน้อยแต่มีมิตรนะ และมิตรนั้นก็คือกัลยาณมิตรด้วย ซึ่งนำพาไปในทางที่ดีนำพาไปสู่ความสำเร็จนะครับ คือเส้นกัลยาณมิตร แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นที่น่าแปลกมากๆคือเส้นนี้ ลักษณะจะเป็นลักษณะเส้นถ้วยใช่ไหมครับ ถ้วยที่ถ้วยอยู่ถ้วยกิน แต่นี่มาขัดมาขวางมากั้นไว้ ก็แสดงว่าการให้ของท่านแต่ละครั้งนั้นมีเหตุผลอย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าคนขอมาแล้วก็ให้ไปขอมาแล้วก็ให้ไปนะครับ ท่านจะมีพินิจพิจารณาวิเคราะห์ในการที่จะให้ จึงจะอยู่ได้ทั้งทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเรา โดยเฉพาะตัวเราจะได้ไม่ ไม่อดอยากง่ายๆในการให้นะครับ และที่สำคัญที่สุดสิ่งที่อยากจะให้โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองเลย คือให้อภัยนะครับ ฝากไว้ด้วยเป็นธรรมะด้วย อีกเส้นหนึ่ง เส้นตรงนี้ แล้วก็ยังมียังไม่มีนะครับ เรื่องของความมั่งคั่งมากๆเลย รวมทั้งตรงเส้นคอตรงนี้ก็ยังไม่มี นะครับ ดูนิ้วนี้บ้าง เนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นตรงนี้ด้วย การให้เขาให้ทุกอย่างที่เขามีให้มีเหตุผลด้วยนะครับ การให้สิ่งของการให้สมทรัพย์สมบัติการให้อะไรสักอย่างอ่ะ ที่มันเป็น คนสัตว์หรือสิ่งของเนี่ย เขาจะเป็นคนมีเหตุผลมาก มิตรมี มิตรมีนำพาสู่ความสำเร็จด้วย คือเขามีมิตรแล้วแบบเขามีความสบายใจนะครับ แล้วก็เส้นปาฏิหาริย์ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยเส้นปาฏิหาริย์นี่ก็ยังมี กับนิ้วข้างนี้ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้มีหนึ่งข้อแต่ยังไม่ถึงสามข้อแต่อีกนิดข้างหนึ่งข้างข้างไหนอะที่ข้างเนี้ยนี่ยังไม่มีเลยนะครับ ความมั่งคั่งไม่มีแต่ถือว่าอดไหมไม่อดไม่อดนะครับ เพราะว่ามิตรมีมิตรจุนเจือกันนะครับ เส้นชีวิตก็ โอเคไม่มีปัญหาและที่สำคัญอีกอันหนึ่งเห็นมองเห็นเป็นนูนๆเป็นแอ่งๆนะครับมือเป็นแอ่งๆมือเป็นแอ่งเป็นยุบลงไปตรงเนี้ย ยุบลงก็คือหมายถึงว่าเรารับน้ำใช่ไหมครับถ้ารับน้ำแล้วมันรับน้ำได้เยอะก็แสดงว่าคนเนี้ย ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งมีกิน ก็แน่นอนนะครับ คนทำต้องได้คนเก่งต้องมีและมีความสุขใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนเนี้ย มีกินมีอยู่เหลือกินเหลือใช้แต่ถึงกับมั่งมีเลยไหมไม่เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าอดีตของเขานั้นเคย ลำบากมามาก ง่ายๆอืมแต่จนปัจจุบันคือลืมตาอ้าปากมีสิ่งปฏิหามีสิ่ง ดีๆเกิดขึ้นปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นความสั่นใจบังเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้มีเส้นลายมือเกิดขึ้นนี้ถ้ามีเส้นลายมือดีๆก็คืออะไรก็การจากมือเราเนี่ยแหละครับมือเราในการกระทำทำคุณงามความดีหยิบจับสิ่งที่ดีๆผลก็จะออกมาเป็นลายมือที่ดีๆนั่นเอง